สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ตื่นเช้าเข้ามา ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ก็ มาลุ้นบอนสีของเราที่ติดเชื้อรางอมแงมนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ เราก็ได้ทำการ ทำการ ล้างหัวล้างกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่ให้นะคะ เราก็มาแยกมาไว้ต่างหากค่ะ มาดูอาการของเขาว่า จะดีขึ้นหรือไม่หรือไม่นะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางและทุกทุกต้นในที่นี้คือก็คือล้างหัวด้วยทุกต้นเลยค่ะ ว่าเขา จะดีขึ้นหรือไม่นะคะ รวมทั้งก็ ฉีดยาให้อีกครั้งค่ะ รู้สึกว่ายาจะแรงนะ รู้สึกว่ายาจะแรงอยู่นะคะรอบนี้ เพราะว่ารู้สึกได้ได้กลิ่นยาด้วย แต่ว่า ก็จะสังเกตว่าใบ มีใบเหลืองอยู่ใบหนึ่งนะคะ อันนี้เพิ่งเหลืองมาวันนี้แหละ แต่ตอนล้างหัวเมื่อวานนี้ก็ ก็ยัง ยังดีๆอยู่ค่ะ คอยดูว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับใบนี้นะคะ ดูแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่มีไม่มีติดเชื้อเพิ่มนะ แต่ว่าทำไมเขาเป็นใบเหลืองๆนะคะ คือจำนวนนี้ เมื่อวานนี้ทำได้ก็ ไม่กี่กระถางนะคะ คือ ล้างหัวก่อนแล้วก็ เปลี่ยนดินค่ะ เปลี่ยนดินเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางค่ะ ล้างดินล้างหัวล้างกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่ให้นะคะ ก็มาลุ้นดูว่าวันนี้ จะมีอาการดีขึ้นหรือไม่นะคะ เพราะว่าแต่ละต้นก็ดูโกรนไปหมดแล้วค่ะ แต่ละต้นก็ดูโกรนโกรนเนาะเพราะว่าใบไหนติดเชื้อเราก็ดึงออก ค่ะ อย่างปราสาททองต้นนี้มีใบใหม่ขึ้นขึ้นมาแล้วนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ ก็เป็นห่วงเขากลัวเขาจะติดอีกค่ะ ทศกัณฐ์ก็เมื่อวานก็เริ่มเห็นว่าเขากำลัง ติดเชื้อ นะคะขึ้นก็เลย ฉีดยาให้ใหม่ ล้างล้างหัวล้างกระถาง เหมือนกันนะคะล้างหัวก่อน รวมทั้งสุชาดาเมื่อวานก็เห็นติดเชื้อ ตอนเย็นมาก็เลยล้างหัวล้างกระถางให้ค่ะ แล้วก็ แยกมาอยู่ต่างหากนะคะ ว่า คอยดูว่าวันนี้ ตกเย็นมาวันนี้อาการจะเป็นอย่างไรนะคะจะ ติดเชื้อเพิ่มหรือไม่ค่ะเพราะว่าเราก็ เปลี่ยนยา เปลี่ยนยาด้วยค่ะแล้วก็ฉีดยาให้ด้วยเมื่อคืน ค่ำเมื่อคืน พอดี ทศกัณฐ์ตอนล้างหัวเขาก็มีลูกด้วยก็เลยถือโอกาส แยกเข้ามาปลูกอีกนะคะแยกลูกของทศกัณฐ์มาได้ หนึ่งต้นนะคะ เป็นการทำครั้งแรกเลยนะคะตั้งแต่ปลูกบอนสีมา เพิ่งจะ ลองลองแยก เขาเรียกแยกหน่อเนาะว่า มาลุ้นว่าเขาจะรอดไหมนะคะ ตอน ล้างหัวต้นอื่นไปก็เห็นมีเขามีหน่อแล้วก็เลยลองทดลอง ทำดูว่าตัวเองจะทำสำเร็จไหมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ